ฟองไม่ได้ขึ้นมาก มันอยู่ที่ไฟเว้ยไฟแรงไม่แรงเนี่ยฟอง
บอกกับทุกคนว่าอยู่สบายยังที่ยังนั่งรอเวลาตายไม่เพ้อคิดมากเวลาที่หายไม่เสวนาผู้ขายน้ำลายกูมีเส้นชัยแต่ไม่เคยไปถามหน่อยต้องการอะไรกูต้องการหีต้องการคุยต้องการตังต้องการอะไรวะอ่ะกูก็พินาศทุกทีบางทีความฝันไม่ได้เป็นดังหวังก็เก็บเรื่องราวมันเอาไว้ข้างหลังคำพูดคำจาที่มันฆ่าตัวฉันรอยยิ้มตอกย้ำที่มันดูน่าขำตอนที่ฉันกลายไปเป็นผู้ต้องหาหลงเดินทางผิดไปเป็นผู้ต้องขังยุคที่ตัดสินกูจากการศึกษาพอตื่นขึ้นมามันจะเป็นแค่ฝันฝักกูให้ผู้หญิงดอกทองเอ้ยกูไม่สนที่มาจองใจกูไม่สนหรอกที่มาจองจำบอกเลยไอสัตว์มันแค่กระดองใจคุยอะไรเย็ดแม่มึงมองหน้ากูไม่สนใจหรอกมองที่เนื้อผ้ากูไม่สนใจหรอกกูมันนักฆ่ามึงก็รู้พี่กูไอสัตว์เป็นนักล่าเย็ดแม่
มันเป็นเหมือนเดิมแบบพี่นิว
ฉันทำผิดพลาดอย่างที่คิดไว้ บางเวลาบางชีวิตมันก็เป็นพิษร้าย เรื่องเจ็บเรื่องช้ำไว้มันในใจตาตกอยู่ในห้วงเวลาแล้วถามตัวเองว่าจะไปทางไหนเหมือนตอนที่ตลาดซะเลยซึ่งผู้คนเดินไปเดินมานักบิดนิดไปอานะคตอนไว้ชลาซึ่งน่าสงสัยรอเจอปะจะกลับมาเป็นเทสสัญญาอะไรซึ่งเงื่อนไขบางครั้งบางคราเจอเรื่องแย่ๆยัดแม่กูต้องทนอยู่ให้ไหวความเศร้าในดวงตาถูกปิดบังอำพรางได้ลิดยามีเพื่อนแล้วก็หมอที่เข้าใจใจยาตามผังเป็นไปใช้ยามนิดถ้าบางคนในบางเรียนแทบตายเพราะหวังจะได้งานดีบางคนคบกันเพราะผลประโยชน์เพราะเกมชาญฟังมันล็อกไว้ในกระเป๋า เฮ้ยยังถ่ายอยู่เลยหลักฐานปะเนี่ย เฮ้ยหมวดหลักฐานปะเนี่ยหมวด
End credit ไง
เอ้ยใช่ครับ อ่า อ่าพระประแดงมายันแปดริ้วกูมาแล้วไอสัตว์พวกกูเป็นทองที่ห่อด้วยผ้าคีริ้วอ่ามึงไม่ต้องพูดหัวสมองโคตรจะคิวไอคิวกูเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบไอสัตว์ชิวอ่าตอนนี้กูคิวทุกบาร์ใครก็รู้ว่า อาร์ พี มันก็คิวทุกตาอ่า กูไม่ได้ลองตุกตากูมีแต่ไอสัตว์ชอบสุกยาอ้าว กูแรปอะไรวะเนี่ยแล้วถามว่าที่แรปอยู่แล้วใครวะเนี่ย เวลามันโคตรไล่เลี่ยแต่กูไม่เคยจะไล่ขุนและไม่เคยจะไล่เบี้ยอ่าผมไม่ใช่หมากในกระดานคุณก็รู้นะว่าเนี่ยผมมันไม่ใช่อาจารย์ และผมก็ไม่เคยทำให้ใครรำคาญที่แรปมาทั้งหมดก็ยังไม่ถือขั้นชำนาญอ่า